สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะสินค้า IoT นะคะ ตัว door switch นะคะ ใช้กับประตูบานม้วนแบบนี้นะคะ สามารถใช้ งานร่วมกันได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราลองสั่งเปิดนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือจะสั่งแบบว่า manual อย่างนี้หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ ง่ายนิดเดียว นะคะ สินค้าเรามีหลากหลายนะคะ ลองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ